กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ EP นี้เป็น EP ที่ 298 แล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่ๆเลือกหาเลือกชมแบบหลายองค์จุใจอีกเช่นเดิมพี่เจอกันประมาณ9โมงเช้าถึง 10โมงเช้าเนาะนะครับวันนี้ก็คัดพระมาให้ท่านพี่ๆแบบ1ชุดใหญ่ๆเลยนะเป็นสมเด็จเนาะเนี่ยครับอ่ะ ฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ 0956232847นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ 0956232847 เนาะเนี่ยครับวันนี้ก็มาแบ่งปันเลยเนาะนะครับองค์ละ300 บาททุกรายการนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครโทรไปก่อนได้ก่อนแน่นอนครับจับจองก็ได้ทุกรายการอ่ะไปชมรายการแรกเลย นี่ครับรายการที่1นี่ครับสวยๆนะครับนี่เกจันซุ้มนะครับหายากนะครับมีปิดทองนะครับคาบ2ชั้นแจ่มๆนะครับรายการนี้รายการที่1เนาะนะครับใครชอบรายการนี้ก็โทรปิดหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้เนาะนะครับ แบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้นะครับสวยๆเด็ดๆเลยนะครับอ่ะแต่ลงกล้องให้ดู นี่ครับสวยๆนี่ครับเป็นไงเก่าถึงยุคถึงสมัยนะครับ มีคราบบงคราบเบ้านะปิดทอง แจ่ม ครบเครื่องพี่เนาะนะครับใครไวใครได้นะครับ เบอร์โทรก็ ID ไลน์ก็อยู่ใต้คลิปกันแล้วเนาะนี่ครับสวยๆเลยนะครับ รายการนี้รายการที่1เนาะนะครับใครชอบรายการนี้ก็โทรมาปิดเลยนะครับผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันแล้วเนาะนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ นี่อ่ะ แบ่งกันไปพี่นะครับแบ่งกันไปนะครับรายการนี้นะครับรายการละ300 บาททุกรายการวันนี้อ่ะ นะครับรายการที่1นะครับจับจองได้นะครับรายการที่1สวยๆนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่2 <coughs> นี่ครับรายการที่2นี่เกตทะลุซุ้มพี่นะสวยๆนี่มีคราบบงคราบเบ้าแจ่มเนื้อสวยนะครับเก่า ถึงยุค นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเนาะนะครับฝากกดติดตามช่องทีเด็ดพระบ้านพระเหมาด้วยนะครับสนใจเบอร์โทรกับ add ID ไลน์อยู่ใต้คลิปแล้วนะผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผม ใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนี่อ่ะ นี่ครับแจ่มๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับสวยเดิมสวยเดิมพี่ไม่ต้องห่วงวันนี้ นะครับรายการนี้รายการที่2เนาะ นี่ครับใครโทรปิดก็บอกด้วยรายการเที่ยวไหร่นะครับผมก็ได้จัดให้ถูกนะครับรายการละ300 บาททุกรายการวันนี้นะครับ นี่ครับแจ่มเดิมพี่แจ่มเดิมสวยๆนะครับคมชัดเจนแน่นอนนี่ครับ นี่ครับเก่าถึงยุคพี่เก่าถึงยุค นี่ครับมีคราบบงคราบเบ้าสวยๆนะครับน่าเก็บสะสมพี่เนาะนะครับน่าเก็บสะสมครับใครชอบสมเด็จวัดระฆังเนาะนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ นี่ครับรายการนี้รายการที่2แบ่งกันไป ต่อไปเป็นรายการที่3แล้วกัน <coughs> นี่ครับรายการที่3นี่เส้นแตกลายงา แจ่มๆนี่ครับรายการนี้รายการที่3เนาะ นี่ครับเส้นแตกลายงงแตกลายงานะครับครบเครื่องครบวงจรเลย นี่ครับเส้นแตกลายงา สวยคมพี่นะไม่ต้องห่วงนะครับสวยคม นี่ครับแจ่มเดิม แน่นอนพี่ไม่ต้องห่วงนะครับแจ่มเดิมแน่นอน นี่ครับรายการนี้รายการที่3นะครับวันนี้จะไปแบบไวๆอีกเช่นเดิมเนาะนะครับใครไวใครได้แล้วกันครับใครโทรปิดองค์ไหนก็บอกด้วยนะครับรายการเที่ยวไหร่นะครับองค์เที่ยวไหร่นะผมก็ได้จัด เตรียมให้ นี่ครับเดิมๆเลยนะไม่มีการแตกหักนะพี่น้องนะผ้าเราตรงปกทุกรายการนะครับไม่มีการสับเปลี่ยนแน่นอน นี่ครับแบ่งกันไปนะครับรายการนี้รายการที่3นี่ครับรายการที่3นี่ครับสวยเดิมนี่ครับรายการที่3แบ่งกันไป ต่อไปเป็นรายการที่4นี่ครับรายการที่4เนี่ยเขาสมเด็จอะไรเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับรายการที่4เนี่ยมีคราบบงคราบเบ้านะครับ เนื้อจะจัดคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ครับออกแบบมวลสารขาวๆเนาะเนี่ยครับเนื้อละเอียดละเอียด นะครับรายการที่4นี่เป็นไง สวยเดิมพี่นะครับ300 บาททุกรายการพี่นะครับส่งฟรีทั่วไทย นะครับใครชอบรายการไหนก็แจ่มๆเลยผมบอกเลยวันนี้ นี่ครับ คมๆพี่คมๆวันนี้ นี่ครับพระเราตรงปกทุกรายการแน่นอน <coughs> ครับอ่ะรายการที่4นี่ดูพี่ดูดิ เป็นไงเนื้อ ละเอียดละเอียดแจ่มๆนะครับแล้วแต่ท่านพี่ๆชอบรายการไหนเนาะนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นี่โอ้โหคาบ2ชั้นนะครับคาบเบ้ามีปิดทองมาจางๆนี่ครับ นี่ครับแจ่มๆสวยคมพี่สวยคมนะครับรายการที่5นี่ครับตรงปกตรงคลิปแน่นอนนะพี่ส่งตรงคลิปแน่นอนนี่ครับเกรดยันซุ้มนะครับ นี่มีค่านอนตังอิ้วนะครับคาบ2ชั้นคาบเบ้าดูดินี่ครับฐานเถินคมนะครับรายการนี้รายการที่5เนาะ สวยเดิมพี่สวยเดิม นะครับ ตรงปกทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วงเลยวันนี้ แจ่ม นี่อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้นะครับ รายการที่5นี่อ่ะ สวย <coughs> นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้รายการที่5นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่6นะครับฝากกดติดตามด้วยเนาะนะครับ EP ที่298แล้ว EP นี้นะครับรายการนี้รายการที่6เนาะนะครับเกรดทะลุทุกเหมือนกันนะครับคาบเบ้าคาบเบ้าสวยๆนี่ครับเนื้อ2ชั้นนี่ครับเป็นไง เก่าๆโบราณโบราณเลยนะครับรายการนี้รายการที่6นะครับมีคราบ <coughs> นะครับมีเครื่องเขียวสีเขียวมรกตด้วยนี่ มวลสาร แจ่มเดิมนี่ครับรายการนี้รายการที่6นะครับ รายการที่6เนาะ นะครับใครชอบรายการนี้ก็จัดมาได้เลยนะครับรายการที่6นะครับตรงปกทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วงนะครับเนื้อสวยๆนะครับน่าเก็บสะสม นะครับเก็บไว้ฝากลูกฝากหลานแล้วแต่ท่านพี่ๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับรายการนี้อ่ะแบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่6นี่รายการที่6ต่อไปเป็นรายการที่7นี่ครับรายการที่7อันนี้เป็นสามขาโต๊ะนะครับเอาออกแบบแนวเขียวๆนะครับข้างหลังเป็นตามงกุฎนะครับตา แล้วตาแผ่นดินอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ นี่เดิมๆเลย <coughs> รายการที่7เนาะ นี่เป็นไง ออกแบบสีเขียวมรกตนะครับมวลสารนี่เป็นเม็ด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 กันเลยนะครับนี่ เป็นสามขาโต๊ะนี่ครับ สมเด็จซ้อนนี่ครับ รายการที่7นี่ครับออกแบบเขียวๆสวยๆหายากนะครับเดิมๆนะครับข้างหลังตอกเขาเรียกอะไรปั๊ม ตามมงกุฎ แจ่มๆนะครับแจ่มทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วงนะครับ EP นี้ นะครับรายการที่7เนาะ นี่อ่ะ แบ่งกันไปแล้วกัน นะครับใครขอรูปเพิ่มเติมก็แอด ID Line นะครับ มาได้หรือว่าสนใจองค์ไหนก็จัดมาได้เลยนะครับรายการนี้รายการที่7เนาะ ต่อไปเป็นรายการที่8 <coughs> นี่โอ้โหเป็นไง เกศทะลุซุ้มนะครับหายากนะครับออกแบบเนื้อสีไข่ไข่เนื้อสีไข่ออกขาวๆนะครับนวลๆนะครับ นี่ รายการที่8นี่ครับรายการที่8เนาะจับจองกันได้พี่เนาะนะใครชอบรายการไหนโทรมาบอก นะครับโทรมาปรึกษาได้ นะครับแจ่มเลยนะครับแจ่มเลย นี่ครับรายการที่8แบ่งกันไปแล้วกันนะแบ่งกันไปแล้วกัน รายการนี้ แจ่มคมชัดเจนแน่นอน นี่ครับเป็นไง อ่ะ แบ่งกันไปแล้วกันนะครับรายการนี้รายการที่8นี่ครับรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9นี่รายการที่9นี่ความสวยนะครับ เป็นไงความเก่าความคม นี่ครับ รายการที่9เนาะ นี่ครับ2ชั้นครับวงข้าวเบ้ามาเต็มเลยเนาะนะครับ รายการที่9นะครับใครชอบรายการไหนก็จัดมาได้เลยเนาะนะครับจัดมาเลย นี่ครับแบ่งกันไปรายการที่9สวยๆเดิมๆนี่ครับ ดูหลังนี่เป็นไงครับเน่าๆนี่ครับรายการที่9เนาะ นี่ครับ แบ่งกันไปพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่9นะครับสวยเดิมแน่นอน แจ่มคมพี่ไม่ต้องห่วงรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10นี่ครับออกแบบเนื้อดำๆนะครับโอ้โหกูเก่าๆนะครับลุงบอกเก็บไว้นานจัดนะครับองค์นี้นะครับเก็บไว้นานจัดเลย นี่ครับรายการที่10นะครับรายการนี้รายการที่10เนาะนี่ครับเนื้อดำๆนะครับ น่าเก็บสะสมพี่ของเก่าๆแบบนี้นะครับ เดิมๆ แจ่มคมชัดเจนแน่นอน เด็ดๆพี่ไม่ต้องห่วงเด็ดๆเลย นี่ครับ สวยจริงพี่สวยจริง นะครับอ่ะรายการที่10นี่ครับรายการที่10แบ่งกันไปพี่นะครับรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11นี่โอ้โหความสวยนะครับ นี่เกตทะลุซุ้มนะพี่น้องนะครับรายการนี้นะครับรายการที่11นี่ครับข้าวบงข้าวเบ้าเดิมๆเลย นะครับแล้วแต่ท่านพี่ชอบรายการไหนเนาะนะครับ จัดมาได้เลยพี่เนาะนะครับสวยๆงามๆตามท้องเรื่องทุกรายการแน่นอน นะครับใครไวใครได้นะครับ EP 298นะครับ EP นี้ นี่มวลสารเป็นเม็ดเลยนะครับ เม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดแร่อะไรประมาณนี้เนาะ นี่ครับ อ่ะ แบ่งกันไปพี่เนาะแบ่งกันไป นี่ครับรายการที่11นี่ครับ รายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12นี่ครับรายการที่12นี่ครับ ออกแบบนี้ขาวๆนะครับ หน้าอกตึงๆเด้งๆเลยนะครับมวลสารละเอียดละเอียดเนี่ยมีคราบบงคราบเบ้านะครับแจ่มๆรายการนี้รายการที่12นี่ครับแบ่งกันไปพี่นะครับรายการนี้ สวยเดิมพี่เนาะนะครับตรงปกทุกรายการพี่ไม่ต้องห่วงนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทุกวันเนาะนะครับ เจอกันทุกวันประมาณ9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านี่ครับ จับจองก็ได้ทุกรายการนะครับใครชอบรายการไหนนะครับองค์ละ300นะครับ นี่อ่ะ แบ่งกันไปนี่ครับชุดนี้นะครับ รายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13เนาะ นี่เกศจันซุ้ม นี่ครับครับจากรายงานนะครับ นี่ โอ้โหยังสวยยังแจ่ม นี่ครับรายการที่13เนาะ แล้วแต่ท่านที่พี่ชอบเนาะรายการไหนนะครับเด็ดทุกรายการแน่นอน อ่ะแบ่งกันไปพี่แบ่งกันไปวันนี้ ครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ นี่เป็นไง ครับเน่านะครับครับเน่าๆแบบนี้เลย รายการที่13เนาะ นี่ครับ เป็นไงจำเดิมนะครับมีในฐานเถินคม นี่อ่ะแบ่งกันไปพี่นับรายการนี้นะ ครับรายการที่13จับจองก็ได้นะครับรายการที่13ต่อไปเป็นรายการที่14นี่อันนี้เป็นสมเด็จองค์เล็กๆแบบนี้เลย นี่ครับมวลสารนี่ครับ ดีนะครับ <coughs> รายการที่14นี่ครับน่าเก็บสะสมพี่นะองค์ละ300นะครับ ใครไวใครได้แล้วกันเนาะนะครับ เขาชอบหลายองค์มีราคาพิเศษแน่นอนนะครับจับจองกันได้นะครับ พระแจ่มๆทุกรายการวันนี้ นี่อ่ะ นี่ครับสวยๆ นี่ครับใครชอบรายการไหนก็ตามเบอร์เลยตามเบอร์ นะครับ รายการที่14เป็นไงพี่ว่าไง แจมเดิมนะครับมีคราบ2ชั้นขึ้นดูเลย นี่ครับ อ่ะแบ่งกันไปพี่นับคราบ2ชั้นแบบนี้ แจมเดิมนะครับรายการที่14ต่อไปเป็นรายการที่15นะครับเป็นสมเด็จไกเซอร์นะครับนี่ครับจากรายงา แจมนะครับไม่มีการแตกหักแน่นอนนะครับมวลสารนี่ดูดิเต็มเต็มเลย นะครับรายการที่15เนาะ นะครับจับจองได้พี่นับรายการที่15ครับใครไว <coughs> ใครไวใครได้แล้วกันนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่15แจ่มคมชัดเจน นี่โอ้โหเป็นไงเส้นแตกรายงา นะครับ มีค่าตอนตังอิ้ว นี่มวลสารเป็นนั้นเลยเนี่ยดูดิ นี่ครับรายการที่15เนาะ นี่ครับสวยนะครับสมเด็จไกเซอร์ นะครับน่าเก็บสะสมนะครับรายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16 <coughs> นี่ครับรายการที่16แจ่มเดิม นี่ครับ เป็นไง นี่มวลสารดีนะครับมีค่าน้ำตังอิ้วอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะนะครับบางทีก็รู้มั่งไม่รู้มั่งเนาะนะผมก็บรรยายไปตามพระไป นี่ครับรายการนี้รายการที่16โอ้โหแจ๋วเลยนะครับสวยเลย นี่ดูดิ เป็นไงเดิมๆพี่เดิมๆเลยนะครับได้จากบ้านคุณลุงมา คุณลุงกับคุณยาย ครับชุดนี้นะครับองค์ละ300นี่ครับ ผมจะย้ำตลอดคลิปเนาะเนี่ยท่านพี่ๆลืมเนาะ อ่ะ รายการที่16นี่ครับ รายการที่16แจมๆต่อไปเป็นรายการที่17 นี่ครับรายการที่17นะครับนี่ เม็ดหินเม็ดแร่นะนี่ครับเม็ดหินเม็ดแร่ นี่ครับเส้นแตกลายงา รายการที่17นี่เป็นไง แจมเดิมพี่แจมเดิมแน่นอนนะครับ 100% นะครับจัดมาได้เลยนะครับวันนี้จัดมาได้เลยใครชอบรายการนี้ นี่มวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลย ครับ รายการที่17เนาะนี่ครับรายการที่17นะครับส่องกันให้เห็น ช้าๆชัดๆกันไปเลยเนาะวันนี้นะครับ มวลสารดีนะครับรายการนี้ อ่ะ รายการที่17นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่18 นี่ครับออกเนื้อขาวๆเนาะนี่ครับนี่ข้างหลังเป็น JD นี่ครับ รายการที่18เนาะ นี่ครับพี่ครับ2ชั้นนี่ครับ รายการที่18นะครับใครชอบรายการไหนก็จัดมาได้เลยเนาะนะครับ นี่เกตทะลุซุ้มองค์นี้ ข้างหลังเป็นฐาน JD เนาะเนี่ยข้างหลัง นี่ครับเป็นรูปปั๊ม JD เลย รายการที่18นะจัดมาได้เลยเนาะจัดมาได้เลย อ่ะแบ่งกันไปพี่นับรายการนี้นับรายการที่18นี่ครับสวยเดิมแน่นอน ต่อไปเป็นรายการที่19 นี่โอ้โหความเก่าดูดิ นะครับคาบ2ชั้น โบราณโบราณเลยนะครับหน้า เลี่ยมกรอบคล้องให้คอพี่เนาะนะครับหน้าเก็บสะสม รายการที่19นี่ครับพี่ว่าไง จำเดิมเลยจำเดิมเลย นี่ครับ คมชัดเจนพี่เนาะคมชัดเจนรายการนี้นะครับ นี่ครับรายการที่19 นี่รายการที่19จัดมาได้นะครับจากรายการที่19เนาะนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สุดท้ายรายการที่20นี่ครับรายการที่20นี่สวยๆนะครับมีปิดทองนะครับมีคราบ2ชั้นนะครับคราบบงคราบเบ้ามาเต็มนะครับองค์ละ300 บาททุกรายการเนาะนะครับ EP ที่298ครับ EP นี้นะครับแจมเติมอ่ะเดี๋ยวผมดู EP ก่อน <coughs> อ่ะ298เนาะ นี่ครับเบ้าเนาะนะครับมีปิดทองด้วย นะครับรายการที่20รายการนี้นะองค์ละ300 บาททุกรายการนะครับเจอกันทุกวันประมาณ9 โมงเช้าถึง10 โมงเช้านะครับประมาณนี้นะผมจะลงคลิปเนาะนะครับวันนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับเพิ่งว่าง นะครับ เพิ่งว่างเนาะนี่ครับแจม ครับ ส่งฟรีนะครับตรงปกตรงคลิปแน่นอน นะครับส่งฟรีตรงปกตรงคลิป นี่ครับอ่ะแบ่งกันไปพี่นับรายการนี้นะครับรายการที่20อ่ะวันนี้ขอขอบคุณท่านที่พี่ FC ทุกท่านที่เข้ารับชม EP ที่298ด้วยนะถ้าผมพูดผิดประการใดองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะครับอ่ะฝากช่องหน่อย นี่ครับกับช่องที่เด็ดพระบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ 0956232847 นะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ID ได้มาทางเราก็ได้พี่ 0956232847 เนาะนะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านที่พี่ FC ที่เข้ามารับชมด้วยเนาะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม